สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่น้องปองไปนะวันนี้กับน้องผึ้งนัวส์นะคะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะพี่น้องครับไปหาคุณแม่นะคะ ทุกคนหาคุณละไมนะจ๊ะแวะปตทพี่น้องคะหิวเข่าวลองท้องไปก่อนนะคะเราไปกินข้าวคุณแม่เพราะคุณแม่ไปสอนมาอีแม่ว่าไปสอนได้ปลาน้อยเพิ่นมกเพิ่นอ๋ออ๋อคือมกแบบว่ามกแห้งใส่หมองใส่พี่น้องเพิ่งมากแห้งจะกลับไปทานข้าวคุณแม่ที่บ้านอยู่นะเดี๋ยวขอรองท้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มากดตังค์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณพี่สาวด้วยขอบพี่อ้อมด้วยนะจ๊ะสวยอันคุณยายเพิ่นตัว ตอนนี้รู้สึกว่าคุณละไมกับคุณฉันรู้สึกว่าจะรักคุณป้ากับพี่สาวเหลือเกินนะคะผมจะเป็นชิ้นลูกคนหนึ่งแล้วเนี่ยพี่น้องคะมือนี่มือเลือกตั้งพี่น้องคะวันนี้เลือกตั้งนะคะ แล้วก็เพิ่นบอกแพ้นะคะ แพ้คะแนนเนาะพี่น้องเขาพี่สาวพี่แจ็คนะคะเดี๋ยวขอกินน้ำเบิ้ลหนึ่งพี่น้อง อืม <coughs> ขอร้องลองเบิ้ลเดียวพี่น้องคะเรียบร้อยแล้วนะคะคำสองคำกินอะไรมันจิอ้วนนะคะ พี่น้องอ่ะกรณีน้องเพิร์นี่พี่น้องพูดให้ฟังนะคะพวกเราคนใหญ่ใหญ่บ้านใหญ่หยังสิเนาะพี่น้องคะย้ายบ้านหรือว่าเป็นจะเป็นบ้านเป็นใหญ่อนเป็นสิเนาะถ้าอยู่ในช่วงเลือกตั้งสิบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับพี่น้องคือน้องผึ้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทั้งทั้งอยู่บ้านนานอแล้วก็อยู่บ้านนาคูนพี่น้องคะเขาอยู่นาโลคูนต้องคูนแนมได้ไรแต่ค่ะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เพราะว่าน้องผึ้งย้ายก็ย้ายบ่ครบหนึ่งปีหรือว่าถ้าใหญ่ในอำในจังหวัดหรือในอำเภออ่ะได้ตอนนี้น้องผึ้งย้ายข้ามอำเภอเออย้ายอำเภอถ้าข้ามอำเภอเนี่ยเลือกตั้งบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับพี่น้องคะของน้องผึ้งเนี่ยหกเดือนหรือเจ็ดแปดเดือนก็ตามแต่ มีสิทธิ์เลือกก็ต่อเมื่อหนึ่งปีขึ้นไปหรือว่ายังบ่ทันได้ย้ายคือน้องผึ้งเนี่ยมันมีรายชื่อทั้งสองหม่องเลย ก็เลยบ่ได้เลือกตั้งนะคะก็บ่ได้กลับบ้านเลยตอนกลางวันแล้วมึงก็เลยเลือกกลับตอนกลางคืนนะคะ พี่น้อง อืมบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งใดๆเด้พี่น้องเป็นบุคคลแบบว่าบ่มีรายชื่อนะคะอยู่บ้านกับบ่รู้ผลผู้ใดใดแน่แต่อยู่นี่คือผลก็คือแพ้นะพี่น้อง ผู้ใดก็ผู้ใดได้กับบ่บ่ได้รู้สึกว่าอีหยังนะคะ ใครก็ได้ที่ว่าจะว่าจะบริหารว่าเมื่อกับใครก็ได้แค่นั้นแหละพี่น้องหนูก็คิดแค่นี้แหละพี่น้อง อืมแล้วเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ พี่น้องครับย่านเดือกอยู่บนคุณแม่ภาษีนอนป่าข่อยกับบ่จักเนาะเพิ่นมกเนาะมกป่าไปทาข่อยอ้อมป่าจำกันฮ้อนๆปลาแดกตุ๋ยบ่เลยเนาะคือสิมีแห้งพี่น้องค่ะโดนๆได้กลับบ้านนะคะเดี๋ยวจะมาอื่นถ้าตื่นแต่เช้านะคะ ถ้าตื่นเช้านะคะเดี๋ยวเพิ่งก็จะถ่ายคลิปกับเยอรมันให้ดูนะครับพี่น้องค่ะเมนูคุณแม่ทำนะครับบางคนอยากเห็นคุณแม่อยากเห็นคุณยายอยากเห็นนั่นสิเดี๋ยวเราเพิ่งถ่ายให้ดูนะจ๊ะแน่นอนได้เจอกันแน่นอนพี่น้อง อืมเดินทางกลับกันกลับคนเดียวนะคะ จิมจังอยู่กับลูกกับเต่า มันรีวิวเครื่องสำอางรีวิวค่ะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุยงานก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านพี่น้องค่ะเจอกันค่ะฮอดบ้านแล้วพี่น้องจะเป็นมืดปิดไฟเบอร์อะไรใหญ่กันเลย จะไปนอนตะเวียงตะเวน อืม คุณหนุ่มกับคุณละไมนะนอนตะเวนนะทุกคน นุ่มก็จะขนของลงก่อนนะคะ เอามาแค่ชุดกลับเพราะอาบน้ำแล้วเตรียมนอนแล้วนะทุกคนอาบน้ำนอนอะไรล่ะ ก็ว่าแต่ชุดแบบว่า ใส่เล็กๆน้อยๆใส่กลับพรุ่งนี้นะคะตื่นตอนเล็กก็กลับตอนนั้นแหละพี่น้องตอนพรุ่งนี้มีถ่ายโปสเตอร์ไง แล้วก็มี คุยเรื่องรีวิวรีวิวด้วยนะเพราะว่า มีรีวิว product ด้วยนะคะทุกคนดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องพึ่งด้วยเด้ออุ้ยดีใจให้มาตานอมีรถผ่าน มีรถผ่านพี่น้องแล้วจะเข้าไปปลุกคุณแม่นะว่าคุณแม่จะตื่นหรือยังหรือยังไงนะคะเดี๋ยวจะลุกหรือไม่ลุกหรือจังใดนะคะแม่ขอยังมักนอนแต่เว้นเพิ่นไปสอนนะว่าเพิ่นเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้ว่า อันนั้นเด้ซื้อกินไม่ได้แล้วซื้อกินไม่อร่อยต้องไปทำเองเพิ่นว่านะครับพี่น้องเจอกันค่ะเดี๋ยวจะได้เข้าล่าเบิ่งอีดอกถ้าเราตื่นเด้อ โดยเฉพาะท่านเดี๋ยวจะออกไปอันนั้นอยู่นิดนึงชิวนิดนึง แล้วจะออกไปชิวพูดถึง คุมงาน <laughs> มีอะไรทานค่ะยังไม่แสดงว่านอนแล้วเพิ่นไปสอนเพิ่นเมื่อยว่าซั่น อืม โทรหาเมื่อยว่าซั่นแสดงว่าได้ไม่นอนรับเรียบร้อยนะคะ ไม่มีคนอยู่อันนี้น้องเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้อง อีเป็นคนเฮ็ดนะคะตอนนี้นางไม่อยู่นะคะนางไป ทำงานอยู่ระยองนะคะมันส่งเงินมาให้ยายใส่เด้ มี เออเดี๋ยวจะเปิดเปิดไฟถาดสวยโหลด อืม ของมาบนก่อนว่ามียังอันนั้นพอ นี่เป็นห้องเล็กๆนะคะห้องนอนเล็กๆเพิ่นจัดบ่ค่อยแมทดอก พื้นสีฟ้าได้แต่ว่าโต๊ะสีชมพู ตู้เสื้อผ้าเป็นสีเทา ยังไงกระเบื้องกับเป็นมันแปดสีอยู่บ้านนะครับพี่น้อง อืมอ๋อมันมีอันนี้อยู่ ได้ ค่อยก็ไม่ได้ตายนะเราก็ยืมมันมื่อนี่ แต่ว่าเงินงานเขาเราก็จะได้ใส่หนี้มันอยู่ ยืมน้องสาวนะทุกคนยืมน้องสาวพันหานะคะพี่น้อง เงินไตเบื่อเดี๋ยวสั่งเงินเจ้าของครับใจงอนรถแต่นั้นจะนี่ก็คือเหลือแต่สามสี่หมื่นก็เบิดเดือนนึงหมดนะคะทุกคนไม่ได้เหลืออย่างเดี เพื่อเผื่อกินเผื่อเที่ยวด้วยนะคะ ไม่อยากขอแม่เลยสะ ขอแม่กับยายไม่ได้ทุกคนนะแต่แกจะเป็นห่วงแต่ว่า มีอยู่ดิ ก็ต้องลองเบิ่งนะมันจะให้ยืมบ่แต่มันใครค่อยยืมอยู่ดิพี่น้อง อันนี้เป็นคั่วกลิ้งนะคะกินตอนกลางวันกับจิมจานะมันเหลือหลายกินบ่เบิดพี่น้องห่อมาพร้อม แล้วก็เป็น ข้าว ร้านสะดวกซื้อนะคะ เป็นอาหารเจน้องชอบกินแบบมันมันเป็นผัดกะเพราเจเพิ่งมักนะคะ ไปดูซิมีอะไรกินนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเอาไปทานข้าวก่อนนะคะ เก่งสักพักใส่ข่อยเด้อ ปลาคอหามืออื่นเศร้า
อือหือ
อืมไม่อันนี้เขียนจะนานดูอันนี้ข้องอยู่ก็ไหมออม
แซ่บบ่
อืม
อืมแม่ก็แซ่บแม่ก็สด
ใส่ผักอย่างหนึ่งเนี่ย ผักอีตู
ผักขม
ผักขม
อืม
ต้องใส่อันนั้นพร้อมเนาะ เมื่อเราจะใส่ผักใส่อะไรแม่คนมักแห้ง ปลาเค็งหน้า มันปลาเค็งบ่ละแม่ปลาเค็ง แมงขี้เต่านะครับบางมันแมงตับเต่าเนาะยาเต่าหน้า จะไม่หลับตะวินเนาะถ้าบ้านผมนอนแต่แต่ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มหนังจบเป็นดอกนอนเอาเดียวทุ่มทั้งนี้
โอ้มีผู้เบิ่งนำแม่ดอกหนังก็ได้แม่เบิ่งผู้เดียว
ไปไหนกับเบิ่งบอก
คนโกโก้ แม่ไป ไปเบิ่งเพิ่นอ่านพวก เพิ่นอ่านชื่อแล้ว
อืมพูดอะไรได้
อมอนของเก่าหั่นแหละ
บ่แม่นอันนายกนะ
บ่อบต
เอา นายกได้สันผู้ใดที่ไหน
นายกก็อ่าน
กินไปเรียบร้อยพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บนะฮะ อืม ฝากถึงพี่อ้อมด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ก็จะขอบคุณนะคะครับว่ายาที่ส่งมาให้นะ เบิดแล้วเพิ่นว่า หาซื้ออยู่บ้านบ่มีขายเด้เพิ่นว่า อืมเพิ่นหาซื้ออยู่ไม่บ้านไม่มีขายนะว่าซั่น เราหาซื้อแล้วเพิ่นว่าดีกินแล้วก็กินข้าวแซ่บเพิ่นว่าก็บ่ได้ก็ไข้แน่สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นเรากินยาดอกพี่อ้อมเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณด้วยนะคะ พี่น้องอยู่บ้านก็จะเว้าเสียงดังบ่ได้จังซี่แหละพี่น้องข้อเสียของการอยู่บ้านนะครับเพราะว่า อ้อมข้างอ้อมบ้านมีแต่เงินคนพี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่ได้เสียงดังกัน ต้องเว้าค่อยๆนะถ้าเว้าเสียงดังมันก็จะตื่นตกตระหนกตกใจนะ อืม น้ำมันน้ำซองอะตั้งเป็นสิเลยพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บคักค่อยก็ได้ สุด แม่ผมจะไปทาง เออได้จะเอาเขามาจอดอยู่ เป็นห่วงวันรถเดี๋ยวเขาล็อกไปแล้วแต่เขาจะมาจอดหน้าบ้านนี่ล่ะเขาจอดไว้นะคะเขาจะไปหาหมูอยู่บึ้ดนึง เออน้องจะเข้ามาจอดอยู่ อืมว่าพื้นเนาะเมื่อกี้นี้นั่งกินข้าวเออมันมีเม่นเม่นตัวหนึ่งนะครับที่ผมกับเจมส์ซื้อตั้งแต่ เอ่อคบกันแรกๆเลยใหม่ๆจะสามปีแล้วเม่นยังประไตพี่น้อง ยายยายก็เลี้ยงเลี้ยงขึ้นหลานเนี่ยแหละเป็นครั้งไม่ได้โกงนะครับ ให้อาหารเม็ดมันเม่นจะกินอาหารแมวนะครับ ปล่อยเลยกะ ยามเว้นมันก็ปล่อยมาเลยน้ำบานเลย มันก็เรียนเขาในตู้ในเตียงสองตู้ยามแลงมันก็จับน้องไว้ในกรงคือเก่า นะเลี้ยงคืออันนั้นหมาคือแมวเนี่ยซ้ำผิดละแต่กี้ซื้อมามันจะตายตอนนั้นมันเหมือนกับเตรียมไปร่ำอยู่ระยอง เห็นมันแต่สองซื้อมาสองตัวตัวนึงมันป่วยมันมันเป็นขี้หมูเป็นแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่แรกๆแหละมันก็สงสารก็เลยซื้อมา ตัวนึงหัดตายนะจะเป็นตัวแม่แล้วตัวนี้ตัวผู้ พี่น้องครับตัวผู้แต่ว่าตัวนี้รอดนานอยู่ได้นานมากเลยนะเขาเอาดูร่วมกันแบบเวลาอุ้มมันไก่อุ้มเวลาจับมันไก่จับมันมันไม่มันบ่ปากคนปะอย่างได้พี่น้องมันจำกินได้นะเจมก็อยากคิดถึงลูกว่าสันมาเดี๋ยวมารอบหน้าจะมาจะมาน้ำยูนะถ้าไม่ค้างเจมจะมาด้วยนะเพราะเจมก็ไปเบิ้งต้อง ดูแลหมาอยู่บ้านพร้อมนะคะเจมก็ต้องอยู่กับ เมืองแม่น้ำเมืองเอื่อยน้ำสินะ ก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปน้องเดี๋ยวมื้ออื่นก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะหรือว่าจะพาคุณแม่พาไปทำอะไรนะคุณยายไปวัดมาก่อนแต่สิพาครับกับเขานะครับน้องผมก็ ถ้าตื่นนะพอนวัดเสาร์หกโมงสี่คุณก็พระท่านได้ตื่นนะตีห้าตีสี่มันก็ตื่นแล้วนะที่ห้องพระท่านได้ลุกไงเขาเคยนอน ดึกนอนเช้าเสียเพราะกลางคืนน้องผมก็ ทำงานด้วยอีกอย่างด้วยหลายๆอย่างมันก็เลยนอนบ่หลับนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะ ก็ยังบ่ตื่นดอกนะครับมันมาปลุกกินข้าวแต่เจ็ดโมงพุ่นดอกตอนไปวัดก็สิมาแปดเก้าโมงค่อยตื่นแล้วล่ะ นะฮะก็จะทำกับข้าวกินกินข้าวเที่ยงเสร็จก็กินข้าวที่แล้วจังสิครับนะเพราะตอนบ่ายน้องเพิ่งมีถ่ายโปสเตอร์ นะคะกับไอ้สร้างมันไอ้ตะกล้องมันมาถ่าย ก็ต้องรีบนะคะนิดนึงทำเวลานะแล้วก็เดี๋ยวรีวิวสินค้ามาหอดกันสิ ว่าจะเป็นจะได้พอสั่งของมานะว่าจะดีบอจะเริดบอนะคะเดี๋ยวสิตาคลิปกันพี่น้องมันเดือดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณให้กำลังใจนะคะแล้วมันจะได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นเด้ออืมไปก่อน จะไปล้างหน้าล้างกับมันมันสาบูเดามันเสียงดังบ่ได้อยู่นี่อืม